คนเฮาฮักกันซังกัน แพงกัน บ่ถืกชะตากัน เกลียดกัน บ่ชอบขี้หน้ากัน มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ปุถุชนครับ ความรักความใคร่มันบ่มีผู้ใดสามารถบังคับผู้ใดได้ แต่ว่าอย่าไปยัดเยียดความบ่มักความบ่ฮัก ให้กับคนอื่นมาซังนำ มาเกลียดนำพี่น้อง หรือว่าให้เขามาฮักนำ มันบ่ถูกต้อง อย่างเช่นกรณีนี้ครับพี่น้อง มียายข้างบ้านคนหนึ่งครับ อียายนี่นะ เอาลูกเขามาเลี้ยงนะ เอาลูกเขามาเลี้ยง แล้วก็สอนให้ลูกเขานี่ซังพ่อเขา แล้วก็บอกซุมื้อว่าเจ้าของนี่ ยายข้างบ้านว่าเจ้าของนี่บ่มักพ่อ บ่มักพ่อของหลานคนนี้ บ่มักพ่อของเด็กน้อยคนนี้ บอกซุมื้อ จนมื้อหนึ่งเพิ่นทำท่าไปถามนะครับ ในนิทานนี่นะครับ ทำท่าไปถามหลานเพิ่น รักแม่ไหม รัก เด็กน้อยเนาะ รักยายไหม รัก รักป้าไหม รัก รักพ่อไหม รัก รักพ่อไหม เอ๊ะ ป้าบอก ยายบอก ไม่ชอบพ่อ ไม่รักพ่อนี่ ปากบ่ออกครับพี่น้อง ปากบ่ออก เงียบเป้งเซงเลยครับพี่น้อง เด็กน้อยเขาตั๋วบ่เป็นนะนะพี่น้อง ในนิทานน่ะนะ ยายบอก ป้าบอก ไม่รักพ่อนี่ ไม่ให้หนูรักพ่อนี่ พี่น้อง ในนิทานน่ะนะพี่น้อง อียายข้างบ้านครับพี่น้อง ปากบ่ออกครับพี่น้อง เฮ็ดหน้าเตเซอยู่เต็ง เฮ็ดหน้าเซเวอยู่พี่น้อง เพราะว่าไม่หยัง ความอิจฉาริษยา เอาความเห็นเจ้าของนี่ไปยัดเยียดให้เด็กน้อย เด็กน้อยนี่คือผ้าขาวเด้พี่น้อง ยัดเยียดสิ่งใดเข้าไปนี่ มันก็สิแปดเปื้อนสิ่งนั้น เอาสีดำไปแต้ม มันก็สิเป็นสีดำเพิ่มขึ้นมา คันแต้มหลายกับ โอ้ ระเนระนาดเลย คันเป็นจุดเป็นจุดซื่อๆก็บ่เป็นหยัง ทุกคนน่ะมันถูกแต่งเติมแต้มสีมากันเบิดซุคนแหละครับ ตั้งแต่ผู้เจ้าผู้ข้อยนี่ถูกแต่งแต้มด้วยสีมา บ่ว่าสิเป็นสีนั่น สีสิว สีแหล่ สีใดก็แล้วแต่ มันก็เต็มไปเบิดแหละ บางคนก็แต้มหน่อยแต้มหลายก็แล้วแต่ แต่ว่านี่นะครับ ข้อยก็นึกว่าสิเป็นคนมีความคิด นึกว่าสิเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในนิทานเนี่ย ที่ไหนได้ ตัวร้ายเลยครับ มารร้ายเลย ไปยุให้ลูกเขาซังพ่อเขาจังซี่นะครับพี่น้อง ไปสอนให้ลูกเขาซังพ่อเขา ไปเอาสิ่งที่เจ้าของนี่เป็นอยู่ สิ่งที่เจ้าของคิดอยู่นะ สิ่งที่เจ้าของแบบว่าบ่ถืกใจไปยัดเยียดให้เด็กน้อยครับพี่น้อง คนแบบนี้นะครับ มันก็สิอยู่นำกันกับพวกคนเลวๆ พวกคนชั่วๆน่ะพี่น้อง ในนิทานเนอะ บ่ได้เกี่ยวกับผู้ใด เด็กน้อยมันก็ใครเด้เด็กน้อยมันฉลาดอะ แต่ว่าก็บ่ฮู้ในอนาคตอีกภายในภาคหน้าอีก10ปี10กว่าปีภายในภาคหน้าถือกอกหูซุมื้อถือกอกหูซุมื้อนี่ ถือเว้าเข้าหูซุมื้อ สิเป็นจังใดอันนี้ข้อยก็บ่ฮู้เด้ จิตใจคนเฮามันเปลี่ยนได้ตลอดเวลาแม่นบ่ล่ะ ถือเว้าซุมื้อซุมื้อซุมื้อคันเด็กน้อยมันคิดตามเลย มันอาจบ่แน่เด้มันอาจสิสั่งพ่อมันก็ได้เด้แม่นบ่ พ่อกูบ่ดีจังซั่นพ่อกูบ่ดีจังซี่ ตั้งแง่กับพ่อเด้บัดนี้แม่นบ่ล่ะ เพื่ออะไร ทำไมถึงสอนแบบนี้ว่าไม่ให้รักพ่อไม่ให้รักพ่ออย่างนั้นอย่างนี้พี่น้อง ก็เพราะว่าที่สอนแบบนี้ ก็เพราะว่า ต้องการที่จะ เอาเด็กน้อยไว้พี่น้องเอาเด็กน้อยไว้เป็นข้อต่อรอง กับพ่อหรือเปล่านี่ข่อยบ่ฮู้นะ สิเอาไว้เป็นข้อต่อรองหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้จริงๆอันนี้เราไม่ทราบว่าเอาไว้เป็นข้อต่อรองเพื่ออะไรหรือเปล่าหรือแบบ เอาไว้ในอนาคตตัวเองแก่เฒ่าชรามาเยอะๆอียายข้างบ้านอีป้าข้างบ้านนี่พี่น้อง เวลาตัวเองแก่เฒ่าชรามาเยอะๆให้เด็กน้อยคนนี้ทำมาหาเลี้ยงตัวเองหรือเปล่า มาว่าเด็กน้อยคนนี้เนี่ยในนิทานผมนี่มันมีความสามารถที่พี่น้อง โอ้ ความสามารถหลากหลายกล้าเว้ากล้าเฮ็ดกล้าทำนะขนาดเป็นแค่เด็กน้อยเด้อพี่น้องสามารถร้องเพลงนำได้เด้ เต้นลงเต้น ล่ำนำได้พร้อมพุทธา ไว้ในอนาคตอาจจะเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงก็ได้เด้ แม่นบ่ครับ นั่นแล้ว เลี้ยงไว้ย่านเขาหนีจากเจ้าของเพื่อที่จะไว้เขาหนีออกจากเจ้าของเพื่อที่ว่าในอนาคตเฒ่าแก่ชรามาไม่มีคนเลี้ยง ผมมียายอันนี้ยายข้างบ้านนี่บ่มีลูกครับพี่น้องอยากมีก็มีบ่ได้คือข่อยนี่ละฮะเป็นเวรเป็นกรรมอหย่างบ่นี่ <laughs> อันนี้อยากมีก็มีบ่ได้พี่น้อง เลยสิอาศัยหลาน อาศัยหลาน แบบว่าอาศัยลูกคนผู้อื่นคนอื่นน่ะนะ หาเลี้ยงเจ้าของหรือเปล่าก็บ่ฮู้นะครับมันบ่มีหยังที่แบบเฮาสิไปฮู้ได้ดอกว่าในใจเนี่ยข่อยคิดว่านี่นะ มีต้องหวังผลประโยชน์กับเด็กน้อยคนนี้แน่นอน คันบ่หวังผลประโยชน์นี่ข่อยบ่เชื่อดอก ในนิทานข่อยนี่ ข่อยบ่เชื่อดอกว่าบ่หวังผลประโยชน์ฉันทำไม่เคยหวังผลประโยชน์จากใครเลยเนี่ย มันแม่นบ่ล่ะ มันแม่นบ่น้อแล้วเนาะแต่ว่าสิ่งที่บ่ถูกต้องก็คือว่า คิดว่ามันเป็นยุคสมัยตั้งแต่โทรเลขเขียนจดหมายเข้าหากันติ นะที่สิไปบอกให้เขาสั่งพ่อเขา ไปบอกให้เด็กน้อยมันแบบว่าบ่ฮักพ่อเขาไปบอกว่าพ่อเขาบ่ดีจังซั่นจังซี่ ยุคสมัยมันยุคโซเชียลเด้ ในนิทานข่อยเนี่ย ยุคสมัยมันยุคโซเชียลมันเปิดแก๊บแลบแก๊บแต่พิมพ์คำว่า1 2 3 4ขึ้นมาดิ ก็เจอแล้วว่าพฤติกรรมนิสัยของพ่อเจ้าของเป็นจังไดของแม่เจ้าของเป็นจังไดจังซี่ พ่อกับแม่อยู่ไสพิมพ์เข้าไปใน Google เนี่ยอยู่บ่องใดผู้นี้ผู้นั้นซื้ออยู่บ่องใดเสิร์ชหาได้เบิดแหละครับพี่น้องซุมื้อนี่ อย่ามาใส่พฤติกรรมจังซี่ อย่าเอาความ เลวของเจ้าของนี่ไปยัดเยียดให้เด็กน้อยให้เด็กน้อยนี่เฮ็ดคือคิดคือจังเจ้าของเฮ็ดคือจังเจ้าของเนี่ยมันบ่ถูกต้อง แม่นบ่ครับมันบ่โอเค คันสิมาคิดแบบนี้คันสิมาเฮ็ดแบบนี้โอ้แย่มากๆแย่มากๆถึงมากๆเลยแหละนะทัศนคติเป็นทัศนคติที่แย่เป็นความคิดที่แย่นะครับนะเมื่อเป็นบุคคลที่ แย่มากๆครับพี่น้องบ่น่าเคารพบ่น่านับถือ นะย่างสากหน้าบ้านเอาน้ำขี้สีกสาดไล่เลยจังซี่นะพี่น้อง เนี่ยอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับนะแม่นว่าอย่าไปเฮ็ดจังซานมันบ่ดีดอกสิบอกให้ อย่าไปเอาความคิดของเจ้าของไปยัดเยียดแต่ผู้อื่นไม่มีใครหรอกที่ชอบให้ไอ้คนอื่นมายัดเยียดความคิดเร็วๆให้กับตัวเองนะแม้แต่เธอก็ตัวเองก็ยังไม่ชอบเลยแม่นบ่ครับขนาดเจ้าของยังบ่มักยังสิไปยัดเยียดให้ผู้อื่นโอ้ยนะมาสัวศาสตร์น้ำมาก่อนแทนเฮ้ยกูยางดีดแต่รถเบิ่งเด้เนาะคือสิเปี้ยคือสิสะดุ้งรถ <laughs> ดีดกันไปเตรด เตรดเลยเปี้ยเข้าไปคือสิสะดุ้งเฮือกเนาะเฮ้ย หูยดอกว่าคิดอีหยังอยู่อลูนะอลูนะว่าเธอคิดอะไร